สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับน้องบีพาอ้วนมื้อนี้เนาะ มามี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากของมาให้ เนาะ ฝากของมาให้เดี๋ยวน้องบีไปเอาเดี๋ยวมาแกะก่อน แม่เราแกะให้มึงพี่น้อง ว่าเพิ่นฝากอิหยังมาให้เฮาเนาะ
หาข้างไกลบ่
มันหามีดบ่เห็น ให้เก็บขา เดี๋ยวเรามาดูโอ้บักทัน บรรยากาศมื้อนี้มีลมเย็นพี่น้อง เป็นลมอยู่เพราะว่าอันนี้เพิ่นไถนาแล้วเนาะกลางบ้าน เพิ่นไถแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกัน ทั้งฝากของทั้งป้าเพิ่นก็ได้ ซื้อของให้นำเราก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ที่ฝาก กับข้าวกับน้ำมาให้กิน แต่หว่าง หว่างสามสี่มื้อคืนหลังก็ขอบพระคุณสำหรับ เพิ่นก็ฝากได้เงินมาให้เรานำห้าร้อยบาทพี่น้อง เนาะ ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆ พอดีเทิงน้องบีบ่ได้อัดคลิปลงมื้อเพิ่นโอนเงินเข้ามาเราเลยก็ขอบคุณเพิ่นเพิ่นไปเที่ยเดียวกับของฝากนำเลย เพราะว่าคาลูกไข้อยู่น้องมายเพิ่นบ่ค่อยสบาย น้องบีก็เป็นท้องเสียอยู่สองสามมื้อ น้องมายก็บ่ค่อยสบายอยู่สองมื้อ แม่เลาก็บ่ค่อยมีแรง เนาะ แล้วก็หลังจากที่อันนั้นมาก็แม่นยายมื้อวานนี้ ก็ไปหาหมอบ่สำบาย อากาศมันเปลี่ยนแปลง
ย่า
เนี่ยเรามาเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวแกะของฝาก ส่วนเด็กน้อยบ่อยู่ เด็กน้อยไปโรงเรียนเนาะก็เลยบ่ได้เห็น เลยแกะก่อน มีของเด็กน้อยพร้อมทั้งขนม มาให้
เป๋า
กระเป๋ามีขนม
ขนมขนมนี่ตลอดเลย
มีกาง กางเก ง แคบหมู
ตลอดเลยขนม
อันนี้อะไร
แคบหมู
อ๋อ อันนี้ยา ฝากยามาให้น้องไม้นำ
อืม
เพราะว่าน้องไม้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไข้ปานใด
อันนี้ คือกันกับยาหนู
อืม ยามาให้น้องไม้นำ กับรองเท้า
โอเค
แคบหมูขนม โอ้ย มึงดินสอ
กินบ่
น่ารักมาก ของฝากเด็กน้อยปากกา
อย่างเนี้ยอื ม
พอดีเลยดินสอเพิ่นหมดเขียนพอดีเพิ่นกระเป๋าคนละสีเลย
อืม ขอบคุณได้ หลายๆ
นี่เราก็ขอบคุณสำหรับของฝากหลายๆเนาะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
ขอบคุณ อืมอืมให้กิน
อันนั้นรองเท้ามื้อแลงเพิ่นเลิกโรงเรียนมาเพิ่นก็คงจะดีใจ เห็นของเพิ่นเทิงขนมปัง
ได้ขนมอี
แคบหมู
บ่ได้อ่านจักเที่ย
แคบหมู แคบหมู โอ้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นั่งอยู่เทิงเรือนพู้น
แคบหมู นี่ก็ขนม
ขนม
อันนี้ยา
อันนั้นยาเพิ่นนั่นฝากมาให้น้องมายได้ยินข่าวว่าหลานบ่มีแรง
ปลาหลาน อันนั้นท้อง
เพิ่งจะได้ไปโรงเรียนเมื่อวานนี้หมู่เฮ็ดมาหา ก็เลยเฮ็ดจั่งใดบุเพิ่นบ่ทันได้ไข้ก็เลยแต่ว่าเพิ่นแฮ่งอยากไป
เจ็บท้องเพิ่น
มื้อแลงมื้อเพิ่นสิมาแย่งกัน
ขอบคุณไล่หลายๆอันนี้
โอ
อันนี้ก็สองอันใครดอกเพิ่นได้คนละอันอยู่
้ คนละอัน ถ้าซั้นสิยากกันนี่
ดูน่ะ วิกปักผม อันนี้อิหยังปากกา
ย้านย้านตกอีน้องอยู่
<laughs>
กล่องปากกากล่องดินสอพร้อม
อันนั้นกล่องดินสอปากกา
แม่นมีกิ๊บพร้อมสำหรับของฝาก
โอ้มื้อแลงล่ะเพิ่นสิดีใจ
แม่น
กระเป๋าอิหยังคิตตี้บ่
อืมเราก็ขอบพระคุณสำหรับของฝากหลายๆเนาะ
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อบัดนี้เอ้ยยายนี่อิหยังไม่เก่งไปแล้ว
นะ นี่อันนี้ก็เป็นกางเกงเพิ่นฝากกางเกงมาให้นำเราก็ขอบพระคุณ
เอองาม
ผู้ใหญ่ใจดีมากๆเนาะ
งามงามงามลงได้อยู่ดอก
ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่
เป็นผ้าใส่สบายพร้อม
ใจพร้อม
สีสวย ป้าก็ขอบพระคุณหลายๆสำหรับ
ผู้ใหญ่ใจดี
ของฝากทุกๆอย่างเนาะที่เพิ่นให้ความรักความเมตตากับเพิ่นได้โอนเงินมาในช่วงหว่างสองสามมื้อว่าหั้นก็ได้โอนอีกเนาะก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆแต่ว่าเรายังบ่ได้อัดคลิปลงค่ายากก็เลยว่าเออเดี๋ยวมาร่วมเที่ยเดียวเลยเนาะมื้อนี้น้องบีก็ลำลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณสำหรับของฝาก
ขอบคุณค่ะ ลง ขอบคุณหลายๆ
กราบสวัสดีจ้า